EP นี้เรายังอยู่กันที่แพร่ค่ะ และวันนี้ฝนตกด้วย บรรยากาศต้องดีมากๆเลย ไปต่อกันอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ของจังหวัดแพร่นะคะ
ปำแวะมากินร้านขนมจีนที่แบบมาบ่อยอยู่นะคะ ก็อยู่เส้นวิทยาลัยเทคนิคแพร่นั่นแหละค่ะ ชื่อร้านบ้านขนมเส้น อันนี้ก็จะเป็นแบบแพร่แท้ๆเลยอะนะคะ เป็นน้ำใส มีผักกาดดองนะคะ แล้วก็มีผักเครื่องเคียงมาให้แบบนี้ ถ้วยมันจะเล็กหน่อยนะค่ะ แล้วก็ปำสั่งตำลาวมาด้วยนะคะ
แข็งยังถูกมาส่งเลย
อ๋อมาเป็นอย่างเจ้า
ฝนยังคงตกต่อเนื่องนะคะ ปั๊มก็เลยใช้ช่วงเวลานี้ไปนั่งตัดงานกันค่ะ ที่ร้าน Black Sheep Cafe แกะดำทำสวน เป็นร้านที่น่ารักมากๆนะคะ ปั๊มรู้สึกว่ามันนั่งเล่นได้แบบสบายใจแล้วก็อากาศดีค่ะ ถึงแม้ว่าจะนั่งด้านนอกร้าน ก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ เป็นอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในตัวเมืองของแพร่เลยค่ะ
เดี๋ยวเราออกจากร้านกาแฟนะคะ ไปที่ลานกางเต็นท์ที่อำเภอเด่นชัยกันค่ะ ตอนนี้มัน 2:30นะคะ เราจะไปประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ก็น่าจะโอเคแล้ว บรรยากาศดีมากวันนี้ฝนตกทั้งวันอึมครึม
เส้นทางวันนี้นะคะก็จะเป็นถนนเส้นหมายเลข 101 ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นถนนแพร่น่านนั่นแหละ แต่ว่าเราจะย้อนขึ้นมาทางอำเภอเด่นชัยนะคะ ถนนขับง่ายค่ะ รถไปได้หมดเลยทั้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์นะคะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งที่ปั๊มไปหาลานกางเต็นท์เนี่ยปั๊มจะ search Google Map นะคะ ดูพวกตลาดสด หรือว่าที่เขาจำหน่ายอาหารกันนะคะ เวลาเจอตลาดสดใกล้ๆ ก็จะแวะไปซื้อวัตถุดิบเสบียงที่เราจะทำกินในแต่ละมื้อนะคะ หรือบางทีก็ขับมั่วๆค่ะ ไปเจอตลาดนัดแบบนี้บ้างก็มีค่ะ ได้เสบียงอะไรเสร็จแล้วก็จะเข้าลานกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้จะเข้าตรงที่อบตแม่จัวค่ะ ทางเดียวกันเลยนะคะ จะมีป้ายใหญ่ ๆ อยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้านะคะ ก็มาถูกละ ขับตรงไปข้างในเรื่อยๆนะคะ ถนนดีอาจจะมีคดเคี้ยวอยู่บ้างเล็กน้อยค่ะ
นี่ก็น่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำแม่จัวนะคะ ลานกางเต็นท์แล้วก็มีห้องพักอะไรด้วยค่ะ มันจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นบ้านไร่เลควิวที่เป็นที่หลักเลยอะค่ะ เราสามารถขับมาบริเวณด้านล่างตรงนี้นะคะ ติดกับริมอ่างเก็บน้ำเลย แล้วก็ขวามือเนี่ยค่ะจะเป็นลานกางเต็นท์ละ ซึ่งมันก็ขับมานะคะ แล้วก็ดูแล้วมันไม่มีคนมาแคมป์ไม่มีคนมากางเต็นท์เลยค่ะ รู้สึกว่ามันเปลี่ยวนิดนึง มันวังเวงอะค่ะ ก็เลยขึ้นไปข้างบนนะคะ ซึ่งก็จะมีทางขึ้นไปอยู่บริเวณด้านซ้ายค่ะ ขับตามรั้วสีขาวของบ้านไร่เลควิวได้เลยนะคะ ขึ้นมาทางนี้เรื่อยๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจอดรถอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งจริงๆข้างบนน่ะมันกางเต็นท์ได้อีกเหมือนกันค่ะ แล้วก็จอดนอนได้ แต่ว่าเขาจะไม่ให้จอดบริเวณสนามหญ้านะคะ ก็สามารถที่จะจอดตรงที่ปาล์มจอดรถตรงนั้นได้เลยค่ะ
ตรงนี้นะคะก็ ถึงละ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะจอดรถนอนตรงไหนได้บ้าง คือตอนนี้นะคะ ทุกคนมันแบบว่า ไม่มีคนเลยอะแล้วก็ เราก็อยู่ข้างบนนะคะ มันแบบวังเวงแต่มันมีคนเฝ้าอยู่นะ เป็นพี่ผู้ชายอย่างเงี้ย พอมันเป็นพี่ผู้ชายคนเดียวเราก็จะรู้สึก กลัวๆเหมือนกัน <laughs> โอ้ยคิดหนักเลยอะ คือตอนนี้นะคะที่เนี่ยไม่มีคนกางเต็นท์เลยแล้วเรารู้สึกวังเวงแต่ว่ามีคนมานอนข้างล่าง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนู้นค่ะเรามีเพื่อนละ จริงๆอ่ะคือปาล์มอ่ะ ไม่ได้กลัวแบบเรื่องผีเรื่องอะไรอย่างงี้นะแต่หมายถึงว่าพี่คนดูแลเขาเป็นผู้ชายอยู่คนเดียวไงเราก็รู้สึกว่าเออเรากลัวอย่างเงี้ยอย่างที่ปามเคยบอกเนาะถ้าเป็นผู้ชายดูแลแล้วอยู่คนเดียวไม่มีแฟนอยู่ด้วยไม่มีครอบครัวอยู่ด้วยเนี่ยปามจะกลัวซึ่งไม่ได้หมายถึงพี่คนนี้เขานะแต่คือ เราจะต้องระวังตัวเองไว้ก่อนนะคะทีเนี้ยโชคดีละเดี๋ยวมีคนมาแคมป์ข้างล่างเดี๋ยวเราลงไปดูกันนะคะ อ่า โอเคค่ะ สวยอยู่เลยนะคะไม่ค่อยแห้งแล้งเท่าไหร่ อ๋อนู่นมีคนไปนอน ที่ กระโจมตรงนู้นน่ะนะคะ
สรุปก็คือว่าที่นี่อ่ะมันจะมี2เฟสด้วยกันเดี๋ยวปั๊มให้ดูภาพง่ายๆนะคะ ก็คือจุดที่เราไปตอนแรกอะค่ะเป็นบ้านไร่เลควิวด้านบนนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เราจะมากางเต็นท์วันนี้ก็ต้องลงมาค่ะ ซึ่งปกติเนี่ยหน้าไฮนะคะ ที่นี่เขาจะมีคาเฟ่ร้านอาหารเปิดบริการกันด้วยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ปิดนะคะ เพราะฉะนั้นกางเต็นท์ได้แค่อย่างเดียวแล้วก็มีห้องพักเท่านั้นเองค่ะ ค่ากางเต็นท์หรือว่าจอดรถนอนนะคะ คนละ 150 บาทค่ะ จะมีค่าไฟบวกเพิ่มอีก 50 บาทเป็น 200 บาทนะคะ แต่ว่าประมองว่าคุ้มมากๆค่ะ ห้องน้ำดีมากแยกชายหญิง มีเครื่องทำน้ำอุ่น มีจุดล้างนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วย ส่วนวิวและบรรยากาศยังดีมากๆค่ะ ก็ยังดูแลพื้นที่ได้ดีนะคะ แม้ว่าจะเป็นช่วงแบบเริ่ม low season แล้วค่ะ
2 ทุ่มแล้วนะคะ อาบน้ำดีกว่าค่ะ อากาศเย็นมากค่ะ แล้วก็มีน้ำค้างลงเยอะนะคะ เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไป ห้องน้ำที่นี่คือดีมาก ดีมากๆอ่ะ ปามชอบเลยนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย สะอาดมาก เดี๋ยวไปดูกัน คือจะแยกชายหญิงนะคะ แต่ว่ามันก็จะเดินเข้าทางเดียวกัน ฝั่งชายจะมีโถชักโครก เป็นโถฉี่เนาะ ที่ชอบเลยอีกอย่างนี่คือไดร์เป่าผมนะคะ มีไดร์ให้ด้วย แล้วก็มีปลั๊กอยู่หน้าตรงกระจก แล้วก็อ่างล้างหน้านี้เลยค่ะ นี่ก็คือห้องผู้ชายนะคะ แล้วก็ห้องผู้หญิงนะคะ มีอีก2ห้องเป็นชักโครกแล้วก็ เป็นเครื่องทำน้ำอุ่น นะคะ เนี่ยดีมากเลย มีแชมพู มี สบู่ครีมอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
บางทริปในช่วงตอนกลางคืนนะคะ ถ้าปาไม่มีอะไรทำปามก็จะมาจัดรถทำความสะอาดรถจัดนั่นจัดนี่นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่รู้สึกว่าสนุกดีค่ะ ไม่เหงาแล้วก็ไม่เบื่อเลยมีอะไรให้ทำอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าของอุปกรณ์ต่างๆในรถอ่ะมันเยอะบางครั้งฝุ่นมันเข้าไปนะคะ เราก็จะมาทำความสะอาดแบบเนี้ยเวลาว่างค่ะ ใครที่ไปแล้วกลัวจะเหงาก็ลองหาอะไรทำนะคะ ฆ่าเวลาแบบเนี้ยช่วยได้เยอะเลย
I'll let you go, just need some time. At your own pace, you need to find your way. I know now you'll never change your mind for something that matters, matters to me. You do not know what I have in mind. I packed our bags, we'll be on our way. The night was long as I waited without a sign. A sign of what matters, matters to you. But what do you want? What's your biggest need? Every hour we spend together, and suddenly the chances are small, just like the lottery.
ปามโชคดีเลยล่ะค่ะที่เจอฝนตกมาก่อนหน้านี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันที่มากางเต็นท์ที่นี่เนี่ยดีมากๆค่ะ เจอหมอกด้วยนะคะ ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะได้เจอแล้วด้วยนะ มันเป็นช่วงเข้ามีนาละ ก็ฝากลานกางเต็นท์นี้ไว้อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ที่ดีสวย confirm เลยค่ะ ดีมากๆ อากาศดีนะคะ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเขาครบหมดเลยในราคาที่แบบไม่แพงด้วยค่ะ ยังไงมาแพร่อย่าลืมมาที่เด่นชัย เมืองแพร่ไม่ใช่แค่ทางผ่านอีกแล้วแน่นอนนะคะ ใน EP หน้าเราจะพาไปแคมปิ้งกันที่ไหนอีก ฝากอลองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
What's your biggest need? Every hour we spend together, and suddenly the chances are small, just like the lottery.